ความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อคุณกำลังทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และแน่นอนว่ามันจะลดลงเมื่อคุณทำงานไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็น ยิ่งคุณรู้สึกว่าตัวเองทำได้ มีความสามารถและก็มีประสิทธิภาพ มันก็จะยิ่งส่งผลต่อความภาคภูมิใจในตัวคุณเอง ให้มันสูงเพิ่มขึ้น และนั่นก็หมายถึงว่า การที่คุณจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม การที่คุณรู้สึกว่าตัวเองนั้นทำอะไรได้มากกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้มันต่างก็เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน คนที่สามารถบริหารจัดการเวลาของเขาได้ดีนั้น จะรู้สึกดี มีความมั่นใจ และก็เป็นคนกำหนดชีวิตตัวเอง ประเด็นต่อมานะคะก็มาดูเรื่องของกฎแห่งการควบคุมกันบ้าง จิตวิทยาเรื่องของการจัดการเวลานั้นตั้งอยู่บนกฎที่ง่ายมาก ก็เรียกได้ว่ากฎแห่งการควบคุมนั่นเอง กฎนี้กล่าวเอาไว้ว่าคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองถึงระดับที่คุณรู้สึกว่าควบคุมชีวิตตัวเองได้ กฎนี้ยังกล่าวอีกว่า คุณจะรู้สึกแย่ ก็ต่อเมื่อตัวเองนั้น อยู่ในระดับที่คุณไม่สามารถกำหนดชีวิตตัวเอง หรือว่าไม่สามารถที่จะกำหนดงาน ไม่สามารถที่จะเลือกงานอะไรได้เลย นักจิตวิทยาเขาได้อธิบายถึงความแตกต่างระหว่างการควบคุมจากภายในถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง และก็การควบคุมจากภายนอกเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณถูกควบคุมโดยสภาพแวดล้อมรอบๆตัวคุณ เมื่อเกิดการควบคุมจากภายนอกคุณก็จะรู้สึกว่าคุณถูกควบคุมโดยเจ้านาย และใบเรียกเก็บเงินต่างๆ รวมถึงแรงกดดันจากงาน และความรับผิดชอบ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายในเวลาอันน้อยนิด และคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่สามารถจัดการเวลาและก็ชีวิตของตัวเองได้เลย สิ่งต่างๆที่คุณทำโดยส่วนมากแล้วนั้นมันเป็นการจัดการกับเหตุการณ์รอบๆตัวทั้งสิ้น มันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนมากระหว่างการลงมือทำที่เป็นการตัดสินใจด้วยตัวเอง และปฏิกิริยาตอบสนอง ซึ่งก็จะตอบสนองทันทีต่อแรงกดดันจากภายนอก มันเป็นความแตกต่างระหว่างความรู้สึกในแง่บวก และก็การถูกควบคุมชีวิต และความรู้สึกแง่ลบ และก็แรงกดดัน คุณจะต้องมีความเข้มแข็ง มีความมุ่งมั่น ในการที่จะควบคุมส่วนที่สำคัญทั้งในแง่ของงานและก็ชีวิตส่วนตัวนั่นเอง ต่อมาในเรื่องของความคิดและก็ความรู้สึกกันบ้าง ในแง่จิตวิทยาเนี่ย แต่ละคนก็จะมีแนวความคิดเป็นของตัวเอง มีโปรแกรมหลักภายในที่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวคุณเองได้ในทุกๆพื้นที่ที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญของชีวิต คนที่มีมโนภาพแห่งตนเองเกี่ยวกับการบริหารจัดการเวลาสูงเนี่ย ก็มักจะมองเห็นตัวเองแล้วก็มีความคิดเกี่ยวกับการจัดระเบียบตัวเองเป็นอย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเอง พวกเขาเหล่านั้นก็จะสามารถควบคุมชีวิตและก็การทำงานของตัวเองได้ดีมาก มโนภาพแห่งตนของคุณนั้นก็จะถูกสร้างขึ้นจากแนวคิดต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพจินตนาการ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อของคุณนั้นที่เกี่ยวกับตัวคุณเอง ก็ อาจจะเป็นวิธีการที่คุณนั้นน่ะจัดการเวลาของคุณหรือบางคนก็อาจจะเชื่อว่าตัวเองสามารถจัดการชีวิตได้อย่างมีระเบียบสุดๆในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยและก็ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ต่างๆและก็สถานการณ์ต่างๆต่อมาในเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อนั้นมันกลายเป็นความจริงได้ยังไง อะไรคือความเชื่อเกี่ยวกับตัวคุณเองและความสามารถในการจัดการเวลาของคุณ คุณมองเห็นตัวเองและก็ คิดเกี่ยวกับตัวเองในแง่ของการจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพขนาดไหนคะ ถ้าคุณคิดว่าตัวคุณเองจัดการเวลาได้อย่างดีเยี่ยม คุณก็จะทำมันได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยมีพื้นฐานเป็นความเชื่อของคุณเอง เพราะว่าการมองเห็นคุณค่าของตัวคุณเองนั้น และก็การเชื่อมั่นในตัวเองมันก็คือสิ่งที่จะทำให้คุณพยายามก้าวไปเป็นตัวตนในแบบที่คุณเชื่อและก็มองเห็นตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นแบบนั้นนะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสามารถจัดการเวลาได้เป็นอย่างดีคุณก็จะจัดการเวลาได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าคุณมองว่าคุณเป็นคนจัดการเวลาได้แย่มาก ก็จะไม่มีอะไรที่สามารถช่วยได้เลย หรือว่าคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีระเบียบ นิสัยเหล่านั้นนะก็จะกลายมาเป็นพฤติกรรมของคุณโดยปริยาย ต่อมาในเรื่องของการตัดสินใจกันบ้าง การตัดสินใจเนี่ย คุณจะพัฒนาความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองรวมไปถึงระดับของการสร้างงานแบบใหม่และมันก็เป็นประเภทยังไงอะคือ ก็เพียงแค่คุณใช้กฎ4ข้อนี้ประกอบไปด้วยนั่นก็คือความปรารถนาข้อแรกคือเรื่องของความปรารถนาข้อที่2ก็คือความเด็ดขาดข้อที่3คือความมุ่งมั่นและก็ข้อที่4ก็คือระเบียบวินัย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการตัดสินใจ ที่จะพัฒนาลักษณะนิสัยในการจัดการเวลาอย่างเช่น ไปถึงที่ประชุมก่อนเวลา การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจอย่างชัดเจน ต้องชัดเจนต้องกล้าที่จะทำอะไรที่แตกต่างออกไป การตัดสินใจที่จะจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพก็คือก้าวแรกที่สำคัญมาก ต่อมาเรื่องของการจัดการความคิดกันบ้าง เมื่อคุณตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมันก็มีหลักการและก็เทคนิคเยอะแยะมากมายเลยที่คุณสามารถนำไปฝึกฝนได้ ก้าวแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงความคิดจากภายใน 95% ของอารมณ์นั้น ร้อยละ95% ของอารมณ์และก็การกระทำของคุณนั้นล้วนแล้วแต่มาจากการพูดคุยกับตัวเองทั้งหมดเลย ทีนี้ก็ให้คุณเนี่ยลองพูดกับตัวเองว่าฉันเป็นคนที่มีระเบียบแล้วก็มีประสิทธิภาพมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับงานที่มีก็ให้ลองพักหน่อย แล้วก็พูดกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่มีระเบียบแล้วก็มีประสิทธิภาพมาก บอกตัวเองแบบนี้ซ้ำๆว่าฉันเนี่ยเป็นคนจัดการเวลาได้ดีมาก ถ้ามีคนถามคุณเกี่ยวกับการจัดการเวลาก็ให้คุณตอบเขาว่าฉันเป็นคนที่จัดการเวลาได้ดีมาก บอกเขาไปแบบนี้เลย และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดว่าฉันเป็นคนที่มีระเบียบดีเยี่ยม จิตใต้สำนึกของคุณก็จะยอมรับคำเหล่านี้เหมือนว่ามันเป็นคำสั่ง และก็เริ่มที่จะจูงใจให้คุณกลายเป็นคนที่มีการจัดการที่ดีและก็มีพฤติกรรมที่ดีได้จริงๆนั่นเอง ต่อมาเรื่องของการมองตัวเองในแบบที่คุณอยากจะเป็นกันบ้าง ทางที่2ที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคุณก็คือมองว่าตัวเองเป็นคนมีระเบียบ มีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นคนที่กำหนดชีวิตตัวเองนั่นเอง ถ้าคุณเป็นคนที่มีระเบียบอยู่แล้ว และเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมาก แล้วจะทำอย่างไร ให้มันแปลกไปจากเดิม ทำยังไงให้มันแปลกไปจากเดิม จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยเป็นอยู่แล้วบ้างล่ะ ก็ให้คุณนะลองจินตนาการถึงตัวเองที่มันรู้สึกสงบ มีความเชื่อมั่น รู้สึกว่ามีประสิทธิภาพมาก แต่สบายๆมากกว่าเดิม และสามารถที่จะจัดการกับงานจำนวนมากได้ในเวลาอันสั้น ก็ให้คุณลองจินตนาการถึงคนที่มีประสิทธิภาพดูว่า จะต้องเป็นยังไง บนโต๊ะของเขาเนี่ยจะต้องสะอาดเรียบร้อยไหม คนคนนั้นจะปรากฏ คือจะทำตัวไม่เร่งรีบจะไม่เครียดหรือเปล่า ลองจินตนาการออกมาให้มันเห็นภาพชัดเจนเลย ลองดู คุณจะต้องทำราวกับว่า หนทางที่3ที่จะจัดการตัวเองก็คือต้องทำราวกับว่าคุณเป็นคนจัดการเวลาได้อย่างดีเยี่ยม คุณจะต้องคิดว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนจัดการทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยมในสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณทำดีอยู่แล้ว จะทำตัวยังไงล่ะ ให้มันแตกต่างไปจากเดิม หัวข้อต่อมาก็คือเรื่องของการกำหนดคุณค่าของตัวเอง เพราะว่าการจัดการเวลามันคือการจัดการชีวิต มันเป็นการพัฒนาประสิทธิภาพของตัวคุณเองโดยเริ่มจากการสำรวจคุณค่าของตัวเอง หนึ่งในกฎของเมอร์ฟี่ได้กล่าวเอาไว้ว่า ก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตาม คุณจะต้องทำสิ่งอื่นก่อน มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะจัดการเวลาได้อย่างเหมาะสม เว้นแต่ว่าคุณจะรู้อย่างแน่ชัดว่าคุณค่าของตัวเองนั้นคืออะไร การจัดการเวลาที่ดีก็คือการที่คุณนั้นต้องควบคุมจัดการลำดับเหตุการณ์ต่างๆให้มันออกมาอย่างราบรื่น และก็ดูว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ก่อนอื่นก็ต้องให้ถามตัวเองก่อนว่าทำไมคุณถึงกำลังทำสิ่งนี้ คุณต้องตื่นเช้าทำไม คุณทำอยู่ งานที่ทำอยู่ ทำเพราะอะไร และเพราะอะไรถึงเลือกทำงานในบริษัทที่ทำอยู่ณตอนนี้ คุณจะต้องรู้ความหมายและก็วัตถุประสงค์ของตัวเองก่อน เพราะว่าคนเราย่อมมีความต้องการส่วนลึกสำหรับความหมายและจุดประสงค์ในชีวิต หนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้คนเครียดและก็ไม่มีความสุขก็คือความรู้สึกว่าสิ่งที่กำลังทำนั้นมันไม่ได้มีความหมายแล้วก็มันไม่ใช่จุดประสงค์สำหรับตัวคุณเอง คุณจะต้องเริ่มจากถามตัวเองตลอดเวลาเลยว่า ทำไมต้องทำสิ่งนั้นทำไมต้องทำสิ่งนี้ทำไมทำไมแล้วก็ทำไม คุณสามารถทำชีวิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ด้วยเทคนิคการบริหารจัดการเวลา แต่มันจะไม่ช่วยอะไรเลยถ้าหากว่าคุณกำลังทำสิ่งที่มันไม่ได้มีความหมายสำหรับคุณ คุณจะต้อง รู้ว่าอะไรมีคุณค่ากับคุณมากที่สุด ก็มีรายงานเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับผู้บริหารที่รู้สึกเหนื่อยหน่าย ซึ่งมันเป็นผลมาจากความเครียดที่เกิดจากการทำงานหนัก แต่สำหรับคนที่รักในสิ่งที่เขาทำและก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดกับงานที่ทำนั้น จะไม่รู้สึกท้อหรือว่ารู้สึกเหนื่อยเลย เมื่อคุณใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกับสิ่งที่มีคุณค่า คุณก็จะได้สัมผัสได้ถึงพลังงานที่มันไหลเวียนอยู่ในตัวเอง คุณจะต้องสำรวจคุณค่าของตัวเอง ความเชื่อที่แท้จริง ต้องสำรวจคุณค่าของตัวเองและก็ความเชื่อที่แท้จริงของคุณ คุณจะต้องลองถามตัวเองว่า เราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง เพื่อให้การใช้ชีวิตและความเชื่อนั้นดำเนินไปได้อย่างสอดคล้องกัน และคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณนั้นคือคนที่พิเศษและก็ยอดเยี่ยมมาก คุณค่าของคุณ คุณมีการเติบโตและก็มีการพัฒนาตลอดเส้นทางชีวิตของคุณ ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากอิทธิพลและประสบการณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย มันเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพจิตและก็ DNA ทางด้านอารมณ์ มันเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพและก็ตัวตนที่แสดงออกมา ซึ่งก็ยากมากที่จะเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไป หน้าที่ของคุณก็คือ ค้นหาให้เจอว่าอะไรคือคุณค่าที่แท้จริงของคุณ และจากนั้น ก็จัดการชีวิตของตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้ดำรงชีวิตและก็ทำงานโดยตั้งอยู่บนคุณค่าต่างๆ เหล่านั้นได้ ต่อมาก็คือการวิเคราะห์ตัวเอง มี 4 ประโยคที่คุณสามารถนำไปใช้เพื่อผลักดันพลังจากข้างในตัวตนของคุณ ข้อแรก ก็คือ คำว่าฉันคือใคร ตอบตัวเองให้ได้ว่าฉันนั้นคือใคร คุณน่ะคือใคร ถ้ามีคนแปลกหน้าถามคุณว่า คุณคือใคร คุณจะตอบเขาว่ายังไง คำแรกที่คุณนึกถึง คำแรกที่คุณจะเลือกใช้เพื่อที่จะอธิบายตัวคุณเองว่าคุณคือใคร คุณจะอธิบายตัวเองในลักษณะของงานที่ทำ คุณภาพของคุณในฐานะคนคนหนึ่ง ความคาดหวังของคุณ ความฝันของคุณ หรือแม้ว่าแรงบันดาลใจของคุณ คุณจะต้องเลือกมาสัก 3-5 คำเพื่อให้มันจบประโยคว่าฉันนั้นคือใคร ถ้าคุณกำลังสัมภาษณ์คนที่อยู่รอบๆตัว หรือว่าถามคนที่อยู่รอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณอยู่ด้วย หรือว่าคนที่คุณทำงานด้วย ก็ลองถามพวกเขาด้วยคำถามเดียวกันนี้นะคะ ลองดูว่าพวกเขาจะตอบว่าอะไร คนอื่นๆจะพูดถึงคนอื่นๆเนี่ยจะพูดถึงคุณในลักษณะให้คุณค่า ว่าคุณเป็นคนยังไงโดยดูจากการกระทำของคุณและการที่คุณปฏิบัติต่อคนอื่น แล้วก็มาดูผลสรุปกันว่าพวกเขานั้นจะบอกว่าคุณเป็นคนยังไง ข้อ 2 ก็คือคิดถึงคนทั่วไปใน โลกรอบๆตัวของคุณ คุณจะอธิบายถึงคนอื่นยังไง คุณคิดว่าพวกเขาดีพวกเขาอบอุ่นแล้วก็เป็นที่รัก เป็นที่รักไหมอบอุ่นไหมดีไหมหรือว่าเป็นมนุษย์ที่จำพวกขี้เกียจขี้โกงหรืออาจจะเชื่อถือไม่ได้ คำตอบของคุณจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติต่อผู้อื่นยังไง นอกจากนี้มันจะยังกำหนดทุกๆสิ่งที่คุณเป็นทั้งผู้บริหารคนในครอบครัวและก็เพื่อนๆต่อมาก็คือ คำถามที่ถามว่าชีวิตนั้นคืออะไร อาจจะดูเป็นคำถามที่ธรรมดาพื้นๆมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสะท้อนถึงปรัชญาชีวิตของคุณ คนที่มองชีวิตในแง่บวกร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขก็จะมองชีวิตว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม มันเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆและก็สิ่งที่แย่สลับปรับเปลี่ยนกันไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็คือการผจญภัยที่ยอดเยี่ยม ขอยกตัวอย่างของชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาคนนี้ไปหานักปราชญ์ผู้อาวุโสท่านหนึ่ง แล้วก็กล่าวว่า ชีวิตนั้นมันยาก นักปราชญ์ก็เลยตอบกลับมาว่า นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาชีวิตไปเทียบกับอะไร เหมือนอย่างเช่นที่เฮเลน เคลเลอร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ชีวิตอาจจะเป็นได้ทั้งการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นหรือว่าการไม่ได้มีความหมายอะไรเลย คุณจะต้องลองถามตัวเองว่าชีวิตของคุณนั้นเป็นอย่างไร ข้อ 4 ก็คือเป้าหมายสำคัญในชีวิตของคุณน่ะ คืออะไร เป้าหมายสำคัญในชีวิตของคุณคืออะไร เป้าหมายสูงสุดในครอบครัวของคุณคืออะไร นี่คือบางส่วนของคำถามที่ลึกซึ้งและก็มีความสำคัญที่คุณเคยตั้งคำถามและก็ตอบตัวคุณเองด้วย เมื่อคุณตอบได้ชัดแล้ว คุณจะสามารถบอกตัวเองได้ว่าสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณคืออะไรบ้าง อย่างที่นโปเลียนฮิลได้กล่าวเอาไว้ว่า ชีวิตจะเริ่มต้น เพื่อเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เมื่อเราสามารถตัดสินใจอย่างชัดเจนได้ตามเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ต้องถามตัวเองอีกครั้งว่า อะไรคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ